สวัสดีจ้าคเทีย Puffy Hilly ตอนนี้พี่เทียอยู่ในเกม growagarden นะคะ วันนี้พี่เทียจะมาทำอะไร พี่เทียก็ จะมาเก็บ Burning Bud ลูกรักพี่เทียนะคะ ก็คือพี่เทียก็จะทำการ เก็บ skip เมล็ดไปเลยนะคะ นั่นแหละเนาะ ไม่มีอะไรก็วันนี้สำหรับหนูๆที่ ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยหนูๆก็จะเห็นว่าพี่เนี่ยมีไอ้นี่นะ bone blossom อยู่ตรงนี้นะคะ คือพี่เทียก็เก็บไปแล้ว นะพี่เทียเก็บไปแล้ว แต่ตอนนี้น้องก็ออกใหม่แล้วนะคะ พี่เทียก็รอให้นางติดสถานะอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยตัวเนี้ย ถ้าหนูจำได้นะ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ bone blossom อันเล็กนะ มันจะเป็นอันใหญ่ อันใหญ่ทั้งหมดเลยก็ประมาณนี้นะคะ พี่เทียเก็บไปให้มือใหม่2คนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เขาไปเริ่มต้น ลูกรักพี่เทียไปแล้ว เอาล่ะ ก็ไม่ได้ห่วงอะไรหรอก แต่มันก็เก็บได้แหละเนาะ อันดับแรกพี่เทียจะเก็บต้นนี้ก่อน เก็บต้นมะม่วงก่อนละกันนะคะ เพราะยังไงมันก็ต้องเก็บอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เทียก็จะไม่เอาต้นมะม่วงนี้ไว้ พี่เทียจะทำอะไร พี่เทียก็จะ เอาไอ้พวกเนี้ย ทำเนี่ยนะคะ สร้างบ้าน สร้างบ้าน เอ๊ะ พี่เทียมันก็สวยแล้วนี่ พี่เทียจะสร้างอะไรอีก คือ พี่ก็ดูว่ามันสวย แต่ว่ามันไปได้ยิ่งกว่านี้ เข้าใจไหม มันไปได้ยิ่งกว่านี้ นะคะ น่าจะหมดแล้วนะ พี่เทียไม่น่าจะได้ล็อกแล้วนะ โอเค รีไปเลย รีต้นนะคะ ต้น ปึ๊บ ซุปเสร็จแล้ว แต่ว่า นั่นแหละ พี่เทียก็ทำแบบมั่วๆไปนะคะ ไอตัวนั้นอะ ความจริงมีสูตรนะ สูตรอยู่ใน TikTok นะคะ แล้วอันนี้พี่เทียจะ ทำการเก็บ ดินสแต็กพวกนี้เก็บเลย แล้วก็เก็บยกต้น ไหนๆก็ติดสถานะแล้ว ก็อาจจะขาย เอาไปขาย อาจจะได้ไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะตัวนี้พี่ไม่ได้น่าจะไม่ได้ล็อกหรอก ถ้าล็อกก็หายก็ไม่เป็นไร โอเค แล้วตรงนี้พี่เทียจะเอาไว้ทำอะไร ตรงนี้พี่เทียอาจจะเอาต้นเผือกมาวางไว้ตรงนี้แทนนะคะ ก็ยังไงเอาไว้อีกทีหนึ่งคอยดูก่อนว่าพี่เทียจะเอาไว้ ทำอะไรนะคะ อันดับแรกให้หนูๆดูก่อนเนาะว่าพี่เทียจัดสวนไปถึงไหนละ เนี่ย อันนี้ด้านซ้ายก็มีพวกแอ่งน้ำอะไรต่างๆนะคะ น้ำพุ คือความจริงอ่ะมันมี status ระยิบระยับยิ่งกว่านี้นะคะ แต่ว่าพี่เทียก็ ปรับ rate มันลงนะคะ เครื่องนี้มันรับได้ไม่เยอะนะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนจากข้างหลังหนูอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยถนัดเรื่องการบังคับเท่าไหร่ เนี่ย ตรงนี้พี่อาจจะต้องปรับให้มันเป็นตัวใหญ่นะคะ เพราะขนาดพี่เองยังขึ้นยาก คนมาสวนพี่ก็จะขึ้นได้ไม่ยากได้อย่างไรเนาะ เอ้า ตรงนี้หายไปอันนึง แสดงว่าพี่เหอเก็บแน่เลย เดี๋ยวสร้างใหม่นะคะ ตรงเนี้ย คือความจริงเนี่ย ตรงนี้มันจะต้องมีอยู่2แผ่น แสดงว่าพี่เผลอเก็บไปนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสร้างใหม่ตรงนี้ใหม่อีกรอบนึง ยังไงก็ต้องเก็บสร้างสวนใหม่อยู่ดี แต่ดอกไม้ดอกอะไรก็ ต้องย้ายนะคะ ย้าย ก็ทำยากหน่อย ตอนแรกมันไม่มีอะไร ตอนแรกพี่เทียว่าจะเอาประมาณเนี้ย แต่ก็ยังไม่พอใจไง ยังไม่พอใจก็ประมาณนี้แหละ ไป ต่อไปก็เป็นเก็บ burning bud กันนะคะ ก็จะเก็บยากนิดนึงนะ เอาออกละ เก็บได้ละ burning bud ตัวเนี้ยมันก็อยู่ประมาณ500ล้านใช่ไหม เก็บเลย แล้วก็ ตัวนี้ ปลดล็อกเลยนะคะ ปลดล็อก พวกนี้มันมีบางอันที่พี่เทียยังไอ้นี่ไม่ได้นะคะ พี่เทียเล่นแท็บเล็ตนะ มันก็เลยจะเก็บยากๆหน่อยนึง พี่เทียทำไมไม่ใช้ตะกร้อเก็บไปเลยอ่ะ พี่เทียยังไม่รู้เลยว่า ไอเนี่ย มันต้นไหนเป็นของ ต้นไหนนะคะ โอเค พี่เทียปลดล็อกหมดแล้ว ปึ๊บ เก็บหมดแล้วนะคะ ถ้าถามว่า Burning Bud พวกนี้มันจะไปอยู่ไหน ก็จะไปอยู่ในตัวบอลเขานะคะ โอเค พี่เอา Burning Bud ตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ต้นนี้ไหม เดี๋ยวค่อยๆ พี่เทียขอดูก่อน โอเค ทุกต้น confirm แล้วก็ต้นนี้ ปีนได้หรือเปล่านะ โอเค เก็บแล้วนะ Burning Bud หายปึ๊บ ส่วนพี่เทียโล่งแล้ว ไป เอาไว้พี่เทียแต่งสวนให้ครบเรียบร้อยหรือ 10% 20% เอาไว้พี่เทียจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนาะที่พี่เทียเนี่ย แต่งไปแล้วช่วงหนึ่งนะคะ แต่พี่เทียก็ยังไม่พอใจ เอาพี่เทียแต่งอีกรอบหนึ่งจ้ะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้พี่เทียต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะหนูๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เอาล่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ พี่เทียขอเก็บ ต้นนี้ก่อนละกันนะ อย่าบอกว่าโดนล็อกทั้งหมดนะ <laughs> โดนล็อกทั้งหมดเลย เก็บทั้งหมดค่ะ เก็บทั้งหมด โอเค no food เก็บเรียบร้อย กลับไปเป็นเมล็ดเหมือนเดิม เก็บ โอเค ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายจ้า